อยู่แล้วอ่ะตอนนั้นไงอ่ะ
ไงเปิด เอาหน้าอีจางจางจองมาสิ
เดี๋ยว ไปไหนเราก็ไม่รู้
ตายแล้วเหรอ
ได้แล้วอ่ะธนา
พูดถึงว่าถ้ากระเทยหน้าแบบนี้
เอาใกล้ๆสิไม่เห็นเลย นี่
หน้าแบบนี้นะ
อ่า
แล้วมาสวัสดีค่ะหนูมาขอร้องเพลงเกาหลีค่ะ
วันแรกเลยนะ
จะให้ไหม งั้นช่วยเปิดเพลงดูหนูไทยเอาก็ได้ค่ะแล้วโชว์เลิศมากเขาจะให้นางร้องไหม
ไม่ให้ ก็ต้องให้แหละหน้านะอีดอก
เสร็จปุ๊บ
เออ
เพราะปกติคนเกาหลีร้องตอนนี้ไม่ได้
หนูไม่ขออะไรมากนะคะหนูขอร้องเหมยฮัวแทนพี่เอใสเท่านั้นเองเพราะพี่เอใสแก่แล้วหนูขอร้องเพลงนี้แล้ว
เป็นไปได้
ดูหน้า
แล้วดูนะ
ดูหน้า
แล้วเอใส่จะบอกว่า
ดูหน้า
เอใส่จะยกให้ไหมอ่ะ
ยกให้เลยจ้ะ
จริงเหรอ
แล้วบอกว่า ขอร้องเพลงเปิดแทนพี่ก๊อฟเจี๊ยบค่ะหนูว่าลายพี่ก๊อฟเจี๊ยบสวยไม่พอนะคะขอเรียกจาวี่มาแล้วก็ดูลายหนูด้วยค่ะ
เออ แต่ว่ากูว่าเหมือน
พี่เจี๊ยบให้ไหม
มันสลวนอีดอกตบหน้าก่อน
กูว่า นี่เหมือนหัวกระเด็นก่อน
แบตเตอรี่เลย 20%
ไม่หัวกระเด็นก่อนจริง
ไม่พอ
นี่อ่ะ
เพราะอะไรเพราะก็
เดี๋ยวก่อนที่จะ
ๆไม่ว่าพี่เอสายแกแล้วกระเด็นก่อนนี่ทำไงอะ
ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องคลิปต่างบ้านต่างเมืองเรามาพูดถึงเรื่องนี้ก่อนอยากจะตั้งคำถามให้ FC หรือว่าผู้ที่กูรูรู้เรื่องนี้นิดนึงเรื่องน้ำมันค่ะอ่ะ
เมื่อกี้แวะไปเติมเอาไง
เจี๊ยบเติมน้ำมันยี่ห้ออะไรตอนนี้
พี่เจี๊ยบยี่
ปกติเติมแก๊สโซฮอล์91
อืมอ่ะ
อ่ะเอ๋ใส
น้ำมันมะพร้าว
เอาดีๆอย่า น้ำมันอะไรปกติ
แก๊สโซฮอล์ 91
อ่ะแต่หญิงเติม E20 ค่ะ
อืม
แต่อยากจะทราบว่า E20 กับแก๊สโซฮอล์เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรคุณโทษของมันหรือว่าแต่ว่าเขาบอกว่า E20 เนี่ยช่วยลดพลังอะไรซิเจี๊ยบพูดสิ
ช่วย ทำรักษามลพิษลดมลพิษใน
รักษามลพิษ
อืม
อากาศอะไรอย่างนี้
ลดโลกร้อนแต่ว่าแก๊สโซฮอล์นี่ก็คือเป็นน้ำมันที่คล้ายๆกับเบนซินใช่ไหมแต่ตอนนี้เบนซินไม่มีแล้วเหลือแต่แก๊สโซฮอล์แล้วก็
อ๋อ
E20 และมีรุ่นใหม่คือ E85 E10 ใช่ไหม แต่ว่าอยากจะถามแค่ว่า E20 กับแก๊สโซฮอล์มันแตกต่างกันอย่างไรยังไง
กับแก๊สดอก ราคาทำไมถึงแตกต่างกัน
รบกวน FC ผู้และกูรูผู้รู้เนี่ยนะคะว่ามันมีผลข้างเคียงอะไรยังไงดีไหมอะไรยังไงเห็นเขาบอก
มันต่างกันตรงไหน
E20 ระเหยไวมากอันนี้ยังไง แก้ไขไขข้อให้เราเข้าใจนิดนึงนะคะกับนะ
ระหว่าง E20 กับอะไรนะ
แก๊สโซฮอล์
แก๊สโซฮอล์
แก๊สโซฮอล์91หรือ95ระบุให้เขาด้วย
91สิคะแก๊สโซฮอล์
91 กับ
ระหว่างแก๊สโซฮอล์
91 91
91
91
กับ
กับ
กับ E20 อยากรู้ว่ามันต่างข้อดีข้อเสียกันยังไงถ้า FC ท่านใด
E20 ค่ะ เป็นกูรู
เป็นกูรูโปรดแนะนำเราหน่อยนะคะเพราะเราไม่รู้จริงๆค่ะเรื่องนี้
ค่ะ อ่ะ โอเคแล้วเราวันนี้มาต่อคลิปเรื่องที่ว่าเราพูดกันไงว่า พูดถึงอ่ะเอ๋ลองคิดภาพซิว่าหัวใจของคนที่ว่าบางคนทำงานอยู่บ้านอยู่กาฬสินธุ์มาทำงานอยู่ภูเก็ตอย่างเงี้ย
เอาอย่างฉันเลยนะ
ไม่ ต้องพูดถึงกระเทยหรือว่าเราพูดถึงทุกคนทั่วไปหญิงชาย
เออ
นี่ขนาดเราอยู่เมืองไทยนะขวานทองเล่มนี้นะ
พูดเลย
บ้านฉันอยู่เชียงใหม่ฉันต้องมาทำงานภูเก็ต
อ๋อ
ฉันคิดถึงบ้านมากฉันเป็นห่วงพ่อห่วงแม่ฉันพ่อแม่ฉันก็
จริงๆจริงๆเนาะจริงๆ
อายุมากแล้วอ่ะชราภาพมากแล้ว
นี่
ฉันต้องมาทำงานต่างบ้านต่างเมืองเพื่อหาเงินเก็บเงินเพื่ออนาคตที่ดีของฉันกับเลี้ยงดูพ่อแม่น่ะ
เรา
บาง
ยังดีนะที่เรายังได้กินได้ใช้บางคนเขามากินมาทำงานเก็บจริงๆนะ
ใช่
สังเกตผู้หญิงหรือผู้ชายธรรมดาที่ว่าเขาอยู่ต่างบ้านจริงๆอ่ะเขามาเก็บจริงๆบางคนอ่ะ
ไม่ อย่างอาชีพอย่างเราอ่ะเงินทองค่อนข้างจะสะพัดแต่ว่าบางคนนะทำงานเกี่ยวกับ
เออ
เงินเดือน9,000อย่างเงี้ยแก
ใช่ใช่
แต่ต้องเก็บส่งบ้านไม่พอเก็บเพื่ออนาคตอีกเขามีความ มัธยัสถ์อดทนขยัน
ใช่ใช่
ต้องให้เขานะอย่างน้อยคือเขามีความมุ่งมั่นและแน่วแน่มาก
เนาะ ยังไงเราอันนี้เราพูดถึงเมืองไทยก่อน
เฉพาะเมืองไทย
เราให้กำลังใจคนที่มาทำงานต่างบ้านต่างเมืองอดทนนะคะอดเปรี้ยวไว้กินหวานเนาะยังไง อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจถ้าอยู่บ้านเราจริงเลยนะ
ใช่มันจะมีความสุขตอนได้กลับบ้านใช่ไหมอ่ะพี่เอ๋
จริงไหม เจเอกเวลานอนไปกลับไปบ้านไปนอนที่บ้านรู้สึกยังไง
โห ไม่อยากกลับมาทำงานเลยอะตอนกลับบ้านอะ
เนาะมันความรู้สึกว่ามันนอนมันรู้สึกว่าเออนี่บ้านของเรานะอะไรเงี้ย่
ใช
อ่ะอันนี้เราเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยู่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะคะแล้วก็เรามาพูดถึงเรื่องคนต่างประเทศต่างแดนแดนไกลอะไรเงี้ย
ต่างประเทศ อันนี้ไกลไกลกว่า
ให้อยู่สุขสบายแค่ไหนร่ำรวยยังไงเนาะก็ถือว่าถึงมีเงินช้อปปิ้งแต่มันก็ลึกๆในใจแล้วเหงาไหมอ่ะเอ๋พูดสิอ่ะ
เหงาสิแกอย่างเมืองไทยบ้านเราเนี่ยอย่างสมมติว่า
อยากกินแล้วก็ได้กิน
อ่ะฉันจะเล่า <laughs> ให้ฟังนะ
เออ
เกี่ยวกับความรันทดของฉันเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนฉันโชว์อยู่บาร์เกย์เงินเดือน2,500ฉันมีผัว
อืมอ่ะเจี๊ยบ
ผัวฉันก็เป็นเด็กเต้น
หัวมาอีกแล้ว
นะ
อืม
อันนี้จะเล่าให้ฟังก่อน
ชีวกตลอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนจะเล่าประวัติให้ฟังก่อน
ชีวกตลอดอ่าฟังฟังฟัง
นี่ ข้าวกล่องกล่องละ15
<laughs>
บาทเมื่อก่อน
เออเออเออ
ฉันบอกเขาแถมข้าวให้เขาก็แถมเยอะๆกินสองคนผัวเมีย นี่คือน้ำใจของคนไทยนะที่ว่าขอข้าวเยอะๆเขาแถมข้าวให้เยอะแต่เมืองนอกไม่มีนะ limit แค่ไหนแค่นั้นนะจ๊ะข้าวเมืองนอกไม่มีแถมให้นะหนู
ใช่ใช่ใช่ เขาชีวิตคือเหมือนต่างคนต่างอยู่ไหมเนาะว่าไหม
โหปากกัดตีนถีบมากเมืองนอก
เขาบอกว่าไปอยู่เมืองนอกถ้าเกิดว่ามีทางออกมันต้องร้องไห้จริงๆไหมมันถึงจะโล่งปลอดโปร่งไม่มีที่ปรึกษาน้ำตาต้องไหลก่อนจริงไหมพี่เอ๋
เนาะ อันเราเข้าใจสังเกตคุณคารินพิมพ์เนาะเธอต้อง เราขอความ ชื่นชมเธอนะในการถ่ายคลิปเธอถ่ายคนเดียวนะแต่เธอถ่ายได้เป็นเรื่องเป็นราวนะคุณพิมพ์เนี่ย
ใช่
คุณ
เออ
จริงๆเธอถ่ายแบบธรรมชาติ
พิมพ์ อยากรู้ว่าคุณพิมพ์อะลึกๆเหงาไหม
เออใช่
อ่าอยากรู้ว่าจริงๆแล้วอะคุณพิมพ์อยากกลับมาอยู่เมืองไทยหรือเปล่า
อ่าใช่แล้วคือว่า
และอยากรู้ว่าแฟนคลับที่อยู่เมืองนอกอะ
เออ
เบื้องลึกก้นบึ้งหัวใจจริงๆแล้วอะคุณอยากกลับมาบ้าน
นะใช่ใช่
บ้าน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 
บ้านมาเมืองเกิดของ
บ้าน
เกิดเมืองนอน
เรา
เกิด
ของเราหรือเปล่า เออ เพราะว่าอยู่เมืองนอกอ่ะ เรารู้ว่าต้อง เพื่อสร้างอนาคตไงเพื่อที่จะกลับมาเมือง
อืม
ใช
ไทยไง
่
ใช่ใช่
อยากรู้ว่าอยู่เมืองนอกรู้นะว่าทุกคนเหงา
เรียนเรียนนะ
นะคิดถึงบ้านเราที่อยู่ทางเมืองไทยก็เป็นกำลังใจให้
ใช่ ถูก
เนาะแต่ไม่รู้นะอาหารเมืองนอกอร่อยมากฉันไปอเมริกามา
เพราะ
อาหารเมืองนอกอร่อย
อาหาร
เพราะ
มาก
อาหารไทยที่เมืองนอก
เราอยู่เมืองไทยไงเพราะเราอยู่เมืองไทยแต่คนที่เมืองนอกอะเขาก็ต้องคิดถึงอาหารเมืองไทย
อาหารไทยที่เมืองนอกอร่อย
ใช่ อาหารไทยที่เมืองนอก
มากฉันพูดเลยว่าอร่อยกว่าเมืองไทยอีก
แต่บางคนก็บอกว่าบางทีไม่เจอเงาะสดๆสวยๆนะเอ๋หายากนะ
โอ้ยผลไม้หายากแต่ว่าอาหารน่ะเมืองนอกอร่อย
เออ เพราะว่าเห็นคุณพิมพ์เคยพูดเคยเม้นอยู่ว่าอยากกินเงาะสดๆ
น้องมีนาที่ฝรั่งเศสสิมีนา
เออ
อยากกินทุเรียนหมอนทองพลูใหญ่ๆ
แต่มันก็มีขายไม่เหรอคงแพงมากเนาะ
รอบที่แล้วไงมีนาอยากกินข้าวหลาม
จะให้กูหิ้วขลามไปให้
นี่
เอาล่ะ
ก็หิ้วไปนะคะหิ้วไปสองอันกินได้ประมาณครึ่งกินได้ประมาณอันครึ่งครึ่งอันแล้วเหลืออันครึ่ง
ซื้อที่ไหนมาซื้อที่ไหนมา
อีกอันครึ่งบูด
ซื้อที่ไหนมาซื้อที่ไหน
ไปซื้อที่ไหน
ซื้อที่หน้าบ้านให้แม่สั่งตอนเช้าแล้วคือตอนเย็นจะบินไงแล้วบินก็คือต้องบินคืนหนึ่งแล้วไปถึงนู่นก็คืออีกวันหนึ่งก็คือ
อ๋อเสียแล้ว
2 วันมันก็จะใกล้เสียแล้วไงถ้าไม่เก็บเอาไว้มันก็จะเสีย
แต่เสียแล้ว ข้าวหลาม
เออ
ใช่
นี่ขอโฆษณาเลยว่าต้องเป็นข้าวหลามหนองมนเท่านั้น
ใช่เป็นที่ร่ำลือมาก
กินทั่วโลกไหนมาก็สู้หนองมนไม่ได้จริงไหมเอ๋
ไม่ได้
อร่อยมากข้าวหลามหนองมนข้างหน้ากะทิแตกมันสังขยาแตกยิ่งกว่า
ก็เอใส่กินแต่ข้างหน้าที่เหลือ
กินแต่ข้างหน้าข้าวเหนียวให้กระเทยเด็กกิน
เดี๋ยว เรายังไงเราสรุปคลิปนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลายนาทีเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแต่แล้วไงเราขอเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่อยู่ต่างแดนนะคะยังไงก็คือว่าไปทำงานเก็บเงินหรือว่าไปอยู่แบบว่าบางคนอาจจะมีสามี
อย่าย่อท้อต่ออุปสรรค
เนาะ บางคนอาจจะมีสามีบางคนอาจจะไปทำงานธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ยแต่ว่า ยังไงอ่ะก็เป็นของกำลังใจให้เราสองสาวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะเหงา
ถ้าเหงาก็ดูเรา
ถ้าเหงาดูเอ๋เธอ
เราอยู่เคียงข้างคุณนะคะอย่างน้อยสาวประเภทสองที่อยู่ที่นี่ขวานทองอยู่บนแผ่นดินขวานทองเล่มนี้เราจะไม่ลืมกันเพราะเราสาวประเภทสองเหมือนกันรักกันไม่ว่าจุดสีม่วงอยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทยยังไงแล้วก็หัวใจเดียวกันค่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ะ